อยู่ด้วยกันคนบางกรวยด้วยคนไทยเราตอนนี้ลำบากพี่กินกัน อย่าเพิ่งเลือกแรกๆนะ นี่เราดูตรงนี้ก่อน ผมทำเองนะ นี่แฟนทำให้ผมทำหรอน้ำพริกเผาอร่อยจริงพี่ กับกุนเชียงเจ้านี้กุนเชียงเจ้านี้อย่างอร่อยเลยแล้วรับรองว่าจะไม่ผิดหวังผมเลือกให้เลย แล้วเลือกขนมเอา ขนมเอา พี่ขนมเจ้านี้อร่อยนี่ต้องอันนี้ต้องไปทำเองนะเนี่ยผมบอกให้อันนี้เราสิ่งเราก็ไปทาครีมทำอะไร อร่อยแล้วเราเติมแบบสำเร็จมันจะหมดนั่นเร็ว
อ้าวทำไมไม่ให้ถุงเขา
ที่หยิบให้มาเฮ้ยคนนี้ไม่ได้ถุงอ่ะ นู่นเบียร์พี่ ถุงหมดเหรอ
พี่ไปแทรกเขาตรงไหนอะพี่ไม่ได้ถุง ผมแจกให้ผมไม่ถาม
แกไม่ได้ต่อแถวไง ถ้าแกต่อแถวไปต้องได้ถุง อ๋อแกไม่ได้ต่อแถวไงแกถึงไม่ได้ถุงไง เฮ้ยข้างหลังเขาหลังไม่มีถุงนะ3-4 คนไปดู นี่พยายามเลือกฝั่งตรงนี้ตรงนี้จะเป็นนี่นะฮะนี่โอ้โหเสียใจตายเลยนี่ กุนเชียงกันนี่อร่อยพี่ นี่เชื่อพี่นี่คุณ นี่เนี่ยนี่เชื่อนี่อร่อย มันอร่อยหมดแล้วแต่อันเนี้ยอยากให้กินกุนเชียง เฮ้ยมันมาเข้าแถวได้ไงวะ
หน้าคุณ
เฮ้ยเมื่อกี้มันอยู่กับเราอยู่เลยแป๊บเดียวมันเข้าแถวเลย เฮ้ยมันดูมันมาเข้าแถวเองนะตัวเล็กไอ้ติ๊กยังช่วยเราอยู่เลย
โอ้ก็กระเจียว
ได้ครับได้ครับ ขนมอร่อยนะลูกขนมอร่อยเอาขนมไปกินกัน ขนมร้านปั่นคำหอม สาขาบางบัวทองฮะ เงาะโรงเรียนเงาะโรงเรียน ลองตรงนี้ดูอร่อยอร่อย พี่ลองน้ำพริกกุนเชียงไหมอร่อยนะ ผมนี่อย่างนี้เนี่ยก็มีนี่ ผมนี่น้ำพริกกุนเชียงอยากให้ลองชิมนี่ไหนวะเนี่ยอันนั้นออกมา ให้เขาไป แล้วแต่นะเดี๋ยวจะเสียกุนเชียงร้านนี้อร่อยจริงเขาอยู่หลุด
เอาไหนคะ
พี่น้ำพริกกุนเชียงอร่อย
กุนเชียง
นี่ปิดฝาก็เลยพี่อันนี้อร่อยจริง แหมอยากให้ชิมจังเลย น้ำพริกกุนเชียงอร่อย น้ำพริกทำเองด้วย มีกุ้งมีอะไรหมดเลย ลองเปลี่ยนมาหลายๆอย่างแม่ไปมาขายดีจากฝั่งโน้น พอมาตรงนี้เหลือเต็มเลย มึงอะเปลี่ยนที่ยืนเนี่ยถ้ามึงยืนตรงนี้เขา
หมดไปแจกหมดแล้ว
ไหม เอาบอกแล้วไม่ต้องห่วง ของอ่ะนี่เลยของเป็นไง ถือว่าโอเคนะของยังรองรับได้นะอ้าวเสียใหญ่มานี่ <laughs> ยังไง
เดี๋ยววันศุกร์อีกใช่ไหม
ก็ทำไปเรื่อยจนว่าเรานั่นน่ะเรากำลังก็ทำไปเรื่อย